สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งเนาะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ 5/2 กับ 5/3 นะครับ วันนี้เป็นมลพิษทางเสียงเป็นอย่างไรต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวจะมีนัดส่งใบงานนะครับ นักเรียนรีบทำใบงานให้เสร็จเลยนะ ทบทวนความรู้เดิมนะครับ เราพูดถึงเรื่องมลพิษของเสียงเนาะโดยเสียงเนี่ยมันก็สร้างความรำคาญให้กับเราได้เป็นมลพิษได้นะครับ ซึ่งตัวตรวจวัดมลพิษของเสียงเราจะเรียกมันว่าเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ ซึ่งจะบอกค่ามาเป็นตัวเลขนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วด้านบนก็จะเป็นเหมือนโฟมหุ้มอยู่นะครับ ใช้ตรวจวัดระดับของเสียงครับ ในปัจจุบันเนาะก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ นักเรียนที่ใช้โทรศัพท์อยู่เนาะสามารถโหลดแอปพวกนี้เอามาใช้ทดสอบเอามาใช้ศึกษาได้นะครับ เป็นแอปวัดความดังของเสียงนะครับ วัดระดับเสียง ก็โหลดมาใช้ได้นะครับ ตามที่สสวทแนะนำเนาะจากคลิปที่ผ่านมานะครับ มันก็จะเลขนะมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ ซึ่งระดับเสียงเนาะเราเรียนแล้ว มีหน่วยเป็นเดซิเบลตัว D กับตัว B นะครับ ตัว D เล็กกับ B ใหญ่นะครับ เป็นเดซิเบล ใช้วัดระดับความดังของเสียง เสียงที่มีความดังมากจนเกินไปนะครับ จะก่อให้เกิดมลพิษนั่นเอง สรุปความรู้จากคาบที่แล้วเนาะระดับความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ เสียงที่ดังที่สุดที่มนุษย์สามารถฟังได้คือ 120 เดซิเบลนะครับ แล้วก็มลพิษทางเสียงนะครับ ก็คือเสียงดังมากๆ ประมาณ 80 เดซิเบลเนี่ยก็ถือว่าดังมากแล้วเนาะ 80 เดซิเบล ถ้า 120 นี่เป็นเสียงเครื่องบินแล้วอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งสูงๆยิ่งเป็นเสียงดัง ยิ่งถ้าเราได้ฟังนานๆเนาะ ยิ่งจะมีปัญหากับเรามากนะครับ มลพิษทางเสียงคือเสียงดังมากนะครับ จนก่อให้เกิดความรำคาญกับเรานะครับ ซึ่งการที่มันจะเป็นมลพิษหรือไม่นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับระดับเสียงเนาะ ถ้าระดับเสียงมีตัวเลขมากๆ อย่างเช่น 90 101 120 อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นมลพิษกับเรา และนอกจากนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการได้ยินเสียง ถ้าเป็นเสียง 90 เดซิเบลอย่างเงี้ย แล้วเราได้รับการได้ยินไป 8 ชั่วโมงเงี้ยครับ เปิดเสียงลำโพง 80 เดซิเบล 90 เดซิเบล 8 ชั่วโมง หรือว่าทำงานในที่ที่มีเสียงดังขนาด 80 เดซิเบลอะไรพวกเนี้ย 90 เดซิเบลพวกเนี้ย ก็จะถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงแล้วนะครับ อาจจะทำให้มีปัญหากับระบบการได้ยินของคนเราได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของมลพิษทางเสียง ภาระงานวันนี้นะครับ ก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 25 สิงหาคม 2564 เนาะมี 2 หน้ากระดาษแบบเนี้ย ฉันรู้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยเครื่องมือวัดระดับเสียงมีประโยชน์อะไรเนี่ยใช้วัดความดังของเสียงนะแค่นี้ตอบได้ละ แต่ถ้าใครยังตอบไม่ได้เนาะ เราจะไปเรียนในคลิปนะครับซึ่งคลิปวันนี้ยังเป็นคลิปเดิมจากคราวที่แล้วแต่เป็นภาระงานใหม่นะครับนักเรียนก็ไปที่ YouTube นะครับไปที่ช่องค้นหาเนาะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยมลพิษของเสียงเป็นอย่างไร แต่ง่ายกว่านั้นเนาะด้านล่างคลิปที่ครูกำลังพูดอยู่นี้ครูใส่ลิงก์เข้าไปนะครับเป็นลิงก์เนื้อหาเนาะนักเรียนก็เลื่อนลงไปแล้วก็คลิกได้เลยครับ หรือใครเป็นมือถือเนาะก็ไปที่สามเหลี่ยมก่อนกดลงมาก็จะเจอลิงก์เข้าเรียนนะครับเช่นเดียวตามปกติสำหรับวันนี้มันจะมีแค่ใบงานเนาะนักเรียนก็ทำใบงานโดยใช้ความรู้จากคลิปของสสวทในการเติมลงไปนะครับ วิทยาศาสตร์ป .5 ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคาบหน้าครับสวัสดีครับ